ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมปั๊มน้ำ กระติกนะครับ ปั๊มหิ้วโรบิน ศูนย์สามนะครับ เอ็น บี ศูนย์สาม มือสองจากญี่ปุ่น สภาพก็ถือว่าสวยเลยนะฮะ เป็นเครื่องใหญ่นะ ตัวนี้ สูบน้ำได้เยอะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรต่อนาทีมั้งโข่งอะ โข่งเป็นของโคชินนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรต่อนาทีใช่ เพราะว่าเครื่องยนต์มันใหญ่ ตัวนี้เอา สามพันแปดร้อย ลมส่งนะครับ สายไม่แถมนะ อุปกรณ์สายไม่แถม เพราะว่าอุปกรณ์สายเราเอาไว้รีวิว พี่ๆสามารถจัดซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปในไทยได้เลยนะครับ ลองดูครับ เบื้องต้นเติมน้ำในโข่งก่อน บิดออกนะครับ แล้วก็เติมในโข่งให้เต็มก่อน ก่อนที่จะบรรเลงนะครับ อ่า นี่นี่มีป้ายญี่ปุ่นมาด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูป้ายญี่ปุ่นก่อน นี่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  ครับ อ่ากรอกให้เต็มนะ ทางเข้าอย่าให้มันรั่วนะครับ ทางเข้าคือตัวล่างนะครับ ตัวบนคือทางน้ำออก อันนี้มันเป็นโข่งปิดอยู่แล้ว กรอกแค่เต็มโข่งก็พอ อ่า เป็นสองจังหวะนะครับ สามสิบห้าซีซี น้ำมันเบนซินก็ผสมออโต้ลูปด้วย อ่า ลองสตาร์ทดู เร่งเลย นู่น เนี่ยประมาณนี้ เอาไว้รดน้ำผัก เดินเบาดิ อ่า เดินเบา เดินสโลว์แบบเดินเบาอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยฮะ ร้อยสามสิบลิตรต่อนาทีนะครับ เอาไว้รดน้ำผัก สูบจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งโดยที่ไม่เป็นบ่อเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามพันแปดร้อยลมส่งนะครับ เครื่องพร้อมใช้งาน ขาดอุปกรณ์สายนะ ไม่ได้แถมให้นะ หัวหรี่ก็ไม่ได้แถมนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับรีวิว เท่านั้น หาซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปครับ ประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยวันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สามพันแปดร้อย ลมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาท ขอบคุณครับ สวัสดีครับ